กับสบายดีจ้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เงิงพี่น้อง พบพ้อบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องฝนตกมื้อนี้ ตอนเช้าของวันพระพี่น้อง พ่อใหญ่พามก็เมื่อตักบาตร วันพระศีลนี่ถือมื้อวันอังคารเนาะพ่อแม่พี่น้อง งัวก็สิได้เลี้ยงอะล่ะพี่น้องเอ้ย มี เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะผู้เพิ่นยังบ่ทันฮู้เพิ่นถามว่างัวซาวซุยทั้งเบิดบ่บ่พี่น้องงัวแม่ใหญ่เขียวครึ่งหนึ่งพี่น้อง งัวสองเจ้าแต่ว่าซาวซุยเป็นคนเลี้ยงให้ เป็นคนดูแลให้ว่าซั่นนะ เป็นคนเลี้ยงเป็นคนไล่เข้าคอกให้เนาะ เป็นคนดูแลให้ เพิ่นบ่มีเวลามาเบิ่งมาแยงมันดอกพี่น้องเจ้าของงัวบ่จักซ้ำว่างัวงัวงัวเจ้าของคือตัวใดแต่ว่าราคางัวทางบ้านเฮามันก็บ่ค่อยแพงเนาะมันบ่คืองัวพันธุ์พี่น้องอันนี้เป็นงัวลาดพันธุ์ปกติเนาะ บางโตก็ราคาบ่ฮอดหมื่นเนาะพี่น้องนอกจากขายเป็นคู่ คู่แม่ลูกบ่คู่เทิกบ่จังซี่นะพี่น้องมันจังสิได้ราคาแหน่คันขายเส้นเป็นโตจังซี่ก็นี่ บ่แพงพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ คันแม่นางแม่หยังก็สูงสุดก็ อืม จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ตามราคางัวคันเว้าตามเจ้าของงัวก็อยากได้แพงอยู่แหละตัวละหมื่นพู้นแหละหากเขาเจ้าสิบ่ให้ติพ่อค้าเขาเจ้า งัวซาวซุยก็รวมทั้งลูกน้อยมันได้ใหม่เนาะพี่น้องรวมแล้วก็ตกอยู่ประมาณสิบทั้งตัวน้อยๆมันเพราะว่าปีนี้ได้มันได้ลูกหลายเด้พี่น้องเพราะว่ามีแต่งัวแม่ มันเลยได้ลูกหลายประมาณสิบกว่าโตพี่น้อง รวมทั้งตัวน้อยมันหากะเกิด งัวยายเขียวปีนได้หกโตลูกมันพี่น้องเอ้ย มันแหละผสมกันเนาะ แต่ซาซุยเองก็ยังบ่ยังบ่จื้อบ่ได้ว่างัวตัวเองตัวใดตัวใดแม่ใหญ่เขียวแห่งแล้วบ่จักคันงัวเจ้าของได้นี่พี่น้อง คือคือแม่นี่นี่งัวซาซุยนี่ตัวนี้นะบ่แม่นงัวซาซุยดอกงัวยายเงิงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้บ่ได้ขายจักเทื่อเนาะมีแต่ โอ้ยเป็นตาแพงแต่งัวน้อยตัวนี้ มีแต่ป้ามันออกแม่แผ่ลูกเนาะให้มันเป็นทรัพย์สมบัติหั้นนะพี่น้องบัดยามเฮาถูกข์เฮาจนมายามบ่มียามขัดสนก็ ก็ขายหั้นนะแบบเดือดร้อนอหลีหั้นนะ มันคือ มรดกเนาะหรือว่าสมบัติ ล้ำค่าอีกอันหนึ่งที่ช่วยเฮาได้ในยามขัดสน แต่ว่าขายก็ต้องต้องเฮาต้องใจบ่ร้อนนะพี่น้องคันใจร้อนพ่อค้าเพิ่นก็สิหุ้มเอาอีก จากโตละคันสมมุติเฮาเอิ้นเป็นโตละหมื่นเพิ่นก็สิหุ้มเฮาเนาะเพิ่นรู้ว่าเฮาเดือดร้อนเฮาอยากขาย เฮาขายก็ต้องใจเย็นๆแต่บางเทื่อมันก็บ่เย็นดอกเนาะเวลาขัดสนขึ้นมาอีหลีก็เท่าใดก็ต้องได้ขาย คือสิเป็นจุ่มนี่นี่พี่น้องสิเป็นงัวยายเขียวจุ่มนี่นี่นี่ ตัวด่างก็งัวแม่ยายเขียว ตัวนี้ก็แม่น งัวยายเขียวหลายกว่างัวซาซุยพี่น้อง หลายกว่างัวแม่ยายเงิง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้สู่ขายพี่น้อง เพิ่นมีแต่ปะให้เลี้ยงให้ เพิ่นบ่มีเวลามาเบิ่งเนาะก็มีแต่บ่าวใจไล่เข้าคอก ยามเลี้ยงก็บ่าวใจเนาะเพิ่นเอาไปเบิ่ง บางเทื่อเพิ่นมีเวลาเพิ่นอยากรู้เพิ่นก็เอาไปปล่อยซอยยามมื้อเช้าไปปล่อยไปเอาเนาะ แต่ก็น้อยนักเนาะ มีแต่ ซุมเฮานั่นล่ะพี่น้องเบิ่งให้ งัวมันติดกันเอาออกไปก็อีต้นมันมันฮ้องหากัน งัวตัวนั้นมันเป็นหยังมันเป็นบาดบ่ แต่กี้ก็มีงัวตัวเดียวพี่น้องเอ้ย เด้นี่แม่โคนมันกะ แม่โคนของงัวยายเงิงสิเป็นตัวเหลืองๆหั่นมีงัวตัวเดียวพี่น้องตะกี้นั่นแล้วก็ยายเงิงกับป้ามันออกแม่แพร่ลูก แล้วก็ต่อมาก็ได้งัวเทิกตัวหนึ่งแล้วเขาเจ้าก็ เขาเจ้าสิเอางัวแม่มามาขาเว้าง่ายๆซะเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้ยายเงิงแล้วเอาลูกงัวเทิกอีกโตไปเปลี่ยนเอา ไปเปลี่ยนเอามาแล้วเป็นสองแม่แล้วก็มาแผ่เลี้ยงก็บ่แม่นฮักก็เลี้ยงปีสองปีเด้อพี่น้องหลายปีแล้วตั้งแต่ ข้าวสาวซุยเฮียนเนาะ เฮียนฮอดมหนึ่ง แล้วก็ออกโรงเรียนมาเลี้ยงงัว ช่วงนั้นน่ะมีงัวจักโตมันได้ออกมาทั้งงัวน้อยงัวใหญ่มีงัวห้าโตบ่ ดุกดิกดุกดิกรถสิเหยียบมาแม่ ออกโรงเรียนเนาะตะกี้ว่าสิไปทำงานกรุงเทพแล้วแม่ยายเงิงบ่ให้ไป แล้วก็มาเลี้ยงงัวซอยลาวจนงัวแพงัวพื้นล่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าไปส่องมึงงัวตัวนี้ก่อนอย่าคือมันเป็นบาดพี่น้องเอ้ยสงสัยแฮง แล้วก็มีพี่น้องเพิ่นถามเข้ามาดนแหละเนาะแต่ถ้าซุยก็ยังบ่ได้ตอบเพิ่นว่า เลี้ยงได้ได้ได้ค่าจ้างอยู่บ่เพิ่นว่าหั่นนะ บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงให้ไปซื่อๆกำไรมันก็คือขี้มันพี่น้องเอาลงหน้า มาเบิ่ง หาบ่อนเขาก่อนอย่าคืองัวเป็นบาด ถ้ามันเป็นบาดเฮาก็ปิ่นกับปัวแล้วเนาะ บ่ค่อย อีเหลือง หันมาพี่ดูก้นมึงน่ะ มันเป็นบาดบ่อันนั้นน่ะ หรือมันเป็นหยัง คือเห็นขี่กระค้างขี่ใส่ มันตัวหน่อยมันบ่คืองัวพันธุ์ได้พี่น้องคันแบบประเภทเออเออแบบประเภทงัวพันธุ์แล้วมันสิแพงได้ ซื้อแถวบ้านเฮานี่ก็แพงคือกันงัวพันธุ์น่ะพี่น้อง จนบ่กล้าซื้อพุ่นแหละเนาะแพงบ่แพงก็ดิคันประเภทงัวพันธุ์หั้นนะแบบงัวหูยาวๆตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง บ่กล้าซื้อดอก ราคามันก็โห ราคานี่บ่แย้มก็ได้ อืมบ่แม่นบาทมันซ้ำพี่น้อง มันเป็นเกล็ดขี้มันติดซื่อๆที่มาถ่ายให้เบิ่งนี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะพี่น้อง ถามแต่ดนแหละเนาะแต่ว่าซาซุยก็บ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง ก็เลยมาถือโอกาสถ่ายให้เนาะถ่ายให้เบิ่งให้ชมหั้นแหละ เดี๋ยวเลี้ยงตัวนั้นก็เป็นตาแพงเผื่อสิได้ขายก็บ่แม่นของง่ายดอกพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นข่อยก็แพงตัวนี้ข่อยก็แพงคันสิขายก็ดี บ่ได้ขายง่ายดอกมีแต่เลี้ยงไว้จนบ่มีเดินให้เลี้ยงพู้นแหละ ใครแน่แต่มีหน้ายายเขียวอ้อมหัวเนาะ เอาไปปล่อยเลี้ยง หน้าเพิ่นมันลายธง นี่แหละพี่น้องสมบัติมีเงินก็มีสำนี่แหละพี่น้อง เอาไว้ยามจำเป็นยามขัดสนเนาะหรือว่า เลี้ยงไว้แหละพี่น้องสิว่ายามจัดเป็นจำเป็นยามขัดสนกัน เพื่อสิได้ขายก็บ่แม่นของง่ายตัวนั้นก็แพงตัวนี้ก็แพง พามาเบิ่งปลายามเช้า แต่ข้าวไปเลี้ยงมันพี่น้องแบบว่าเลี้ยงสนิทสนมนะมันสิมีแต่โตหูหูได้มันบ่ได้แฮนะนี่ได้พี่น้องจับได้กูโตขี่ลังได้กูโต เวลาพ้นตกนี่เขาไปลี่อยู่พื้นท้องงัวบ่ได้ สาวซุยนี่ แต่ข้าวเลี้ยงมันเขาไปลี่อยู่พื้นท้องมันไปเลี้ยงตามป่าตามดง เมืองเมืองไปสอบเมืองหัวคิงเมยเงิ่งก่อน เมยเงิ่งหายว่าสั่นว่าหัวคิงตาย ว่าปญพามเห็ดของเพิ่นตาย มันอยู่ดีแหละก็ไปมาอ่างมันเพิ่นว่า หายพญพามพี่น้องเอ้ย เราของเราตายเบิดแล้ว ตายจนบ่ยั่งเรา อืมนี่ มันก็สิเหี่ยวสิฮุบตายเบิดคือว่าแหละเนาะ อืม มันสิเป็นอยู่เนาะพี่น้อง มันยังสิเป็นอยู่เนาะมันบ่ตายดอก เอามาแป๊บสิ ออกออกออก ออก เอาแม่ ออกเมื่อก่อนไหมแม่เมื่อถ่ายอยู่เพื่อนผม ไปอย่ามาหาเหยียบ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ว่าไล่แย่ห่างเนาะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ส้มที่ให้กำลังใจได้จ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน กราบสำบายดี เอฟ ซี ทุกคน